น้อมกราบ ระลึกถึงพระอริยสงฆ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองขอนแก่น หลวงปู่ผาง จิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขต ท่านคือพระเถระที่เปี่ยมด้วยเมตตา และได้มอบมรดกธรรมอันล้ำค่าไว้ให้แก่ศิษยานุศิษย์โดยเฉพาะคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง และมีทรัพย์สมบัติเพิ่มพูน อันดับแรกเริ่มจากการตั้งจิตให้สงบน้อมใจบูชาองค์หลวงปู่ผาง ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าคาถาบูชาหลวงปู่ผาง ดังนี้ จิตตคุตโต นะโมพุทธายะ พุทธังอัตพจกะสุวิตัญจะ อัสสาปัสสะ อิตเมระโท ดุจทังอัตนะยะขะมะมะ จิตติจิตตัง ตัดปตะจุติ พุทธังอัตพจตะ อัสสาปัสสะ จิตเมระโท ดุจทังอัตนะยะขะมะมะ ขออำนาจบารมีหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญไม่บกพร่องด้วยทรัพย์สินเงินทอง และมีแต่ความสวัสดีตลอดไปเทอญ